สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในวันนี้ผมก็มีปืนดีปืนดังในอดีต อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น Beretta Model 950 นะครับ เป็น ต้นแบบของปืน Beretta Model 21A ที่ขายกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ Beretta Model 950 เนี่ยก็จะเริ่ม ผลิตขึ้นมาในปี 1952 นะครับ แล้วก็มาเลิกผลิตไปเมื่อปี 2003 นี้เองนะครับ Beretta Model 950 เนี่ยจะเป็นปืน backup ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ในอดีตนะครับ ผมก็ ไม่มั่นใจว่า Beretta เนี่ยทำไมถึงเลิกผลิตปืนรุ่นนี้ไปนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะ เพราะว่าปืน Beretta ตัวนี้นะครับ มัน มีความแบนบาง มากกว่าปืน ในรุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันหรือปืน รุ่น M21A นะครับ มีความแบนบางกว่ามากนะครับ แล้วก็เล็กกระทัดรัด นะครับ ปืน Beretta Model 950 เนี่ยก็จะเป็นระบบไกแบบซิงเกิล นะครับ เป็นซิงเกิล เวลาเราจะยิงนัดแรกเนี่ยเราต้องง้างนกก่อนนะครับ แล้วก็ยิงต่อเนื่องไปจนหมดแม็ก การบรรจุกระสุนนะครับ ก็ใช้การกระดกลำกล้องขึ้นมา แล้วก็บรรจุ กระสุนเข้าไปแล้วปิดลงนะครับ หรือคนไทยเรียกกันง่าย ๆ ว่าใส่ลูกล่อนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดแล้วก็ใส่แมกกาซีนที่มีกระสุนบรรจุอยู่เต็มก็ใส่เข้าไปก็ปืนพร้อมใช้งาน นะฮะ รุ่นนี้เป็น 950 BS นะครับ เป็นรุ่นยุคหลังๆแล้วที่ 950 ผลิตออกมาก่อนที่จะเลิกผลิตไปนะครับ ตัวนี้จะมี safe นะครับ ระบบ safety ของเขาเนี่ยจะเป็น thumb safety ไม่สามารถเข้า safe ได้นะครับ ในขณะที่ลดนกอยู่ต้องง้างนกเท่านั้น นะครับ ง้างนก จังหวะพร้อมยิงเราถึงจะเข้า safe ได้นะครับ ดูความเล็ก ความบางของปืนนะครับ เมื่ออยู่ในฝ่ามือผมเนี่ย มันเล็กจริงๆนะครับ เป็นปืนอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะได้มากนะครับ แต่ปัจจุบันก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของสักที นะครับ ตัวนี้นะครับบอกตรงว่าปืนสวยจริงๆนะฮะตัวนี้เข้าเมืองไทยมาปี 34 นะครับ เป็นกท34 แล้วเข้ามาเมืองไทยในปี 252 2534 นะครับ ก็31 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขาเก็บมาได้ยังไงนะครับ อยู่ในสภาพนี้ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะรอยริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยสวยมากนะครับ ตัว shape ของปืนเนี่ย ในรุ่นเนี้ยที่ผมชอบมากๆก็คือเขาสมส่วนนะครับ กงไกเขาจะเป็นออกแนวเหลี่ยมถ้าเกิดว่า เป็นรุ่น M21A เนี่ยกงไกเขาจะโค้งเดินหน้ามาเพื่อให้ เขาเป็นไก double นะฮะ double single ใน double นัดแรกไกเขาจะเดินหน้ามาเยอะหน่อยนะครับคนที่ใส่ถุงมือนะฝรั่งอากาศหนาวๆใส่ถุงมือก็จะต้องสอดนิ้วเข้าไปยิงได้อย่างง่ายดายนะครับกงไกเขาก็เลยต้องโค้งมาข้างหน้าหน่อยนะครับตัวปืนก็จะใหญ่กว่านี้ พอสมควรนะครับเพราะว่าระบบไก double เนี่ยมันก็จะมีชุดไกนะครับ มีสะพานไกครับโยงกันไปโยงกันมาค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึง ตัวโครงก็จะ หนาขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าตัว Beretta ก็950เนี่ยเป็นซิงเกิลมันก็เลยทำได้เล็กแล้วก็แบนบางนะครับ ในปืนโมเดล 950 เนี่ยจะมีขนาดกระสุนอยู่ 2 ขนาด นะครับก็คือขนาด 6.35 นะครับขนาดนี้เป็นกระสุนชนวนกลาง นะครับ มันจะมี 2 ชื่อเรียกก็คือ 6.35 หรือ .25 ออโต้นะครับ 2 ชื่อแต่เป็นขนาดเดียวกันนะครับแบบเดียวกันเหมือนกันทุกอย่าง นะครับประมาณนี้กับอีกขนาดกระสุนหนึ่งก็คือ .22 ช็อต นะครับถ้าท่านเจอ 950B นะครับเป็นปืนมือ2เนี่ยมันจะมีขนาดกระสุนอยู่ 2 ขนาดนี้นะครับ ตัวขนาด 6.35 เนี่ยแมกกาซีนของเขาจะจุได้ 8 นัดนะครับ 6.35 จุได้ 8 นัด ถ้าเป็นกระสุนขนาด .22 ช็อต จุได้ 6 นัดนะครับ หลายท่านก็ ทำไมกระสุนมันเล็กกว่าแต่ทำไมมันจุได้น้อยกว่านะครับเพราะว่าตัวกระสุน .22 ช็อตเนี่ยตัวจะกระสุนเขาจะเป็นกระสุนแบบมีจานท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราบรรจุเข้าไปเยอะแมกกาซีนที่จุกระสุน .22 ช็อตเยอะๆเนี่ยหัวเขาจะทิ่มบางที ก็ต้องออกแบบมาให้บรรจุได้นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับ แต่ว่ากระสุน 6.35 เนี่ยเขาจะเป็นกระสุนแบบ กึ่งมีจานท้าย กับไม่มีจานท้ายมันจานท้ายไม่กว้างมากนะครับเวลาจุกระสุนหลายๆนัดหัวกระสุนเขาก็จะไม่ค่อยทิ่ม นะประมาณนั้น โมเดล 950 BS นะครับ ปืนในฝันผมเลยตัวนี้นะครับ ปืนกระบอกนี้เป็นของเพื่อนผม นะครับเขา ไม่ขายนะเอามาให้รีวิวเฉยๆ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนดูกันดีกว่าเพราะว่าปืนตัวนี้บอกตรงว่าเห็นน้อยนะเห็นน้อยมากในปัจจุบันเนี่ยเห็นน้อยจริงๆยิ่งเป็น 950 BS เนี่ยยิ่งไม่ค่อยเจอนะครับตัว 950 เนี่ยก็จะผลิต อยู่ 3 ที่นะครับก็คือบราซิล อิตาลีแล้วก็ USA นะครับถ้าเพื่อนๆเจอปืน มือสองสภาพสวยๆนะยิ่งได้สภาพอย่างนี้นี่โอ้โห สวรรค์เลยนะ เจอปืนสภาพสวยๆ ถือได้ว่าปืนรุ่นนี้เป็น rare item เลยนะครับ เก็บได้เก็บครับนะครับ เพราะว่า นับวันมันจะยิ่งหายากขึ้นทุกทีนะครับ ยิ่งตัวที่มี safe เนี่ยโอ้โหราคาปัจจุบันนี้ผม ว่ามัน อาจจะจับต้อง <laughs> ลงทุนหน่อยนะครับ ถ้าอยากได้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่อย่างเงี้ยต้องทำใจต้องลงทุนนิดนึงนะครับ อาจจะมีมือสองเนี่ยน่าจะมีถึง 60,000 แหละ นะครับในตัวที่มี safe รุ่นสุดท้าย แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ผลิตในบราซิลนะครับ ตัวไม่มี safe รุ่นยุคแรกๆ ก็ราคาอาจจะ ลดหลั่นลงไปนะครับ ยิ่งถ้าเป็น.22 ช็อตที่เป็นกระสุนแรงดันต่ำก็ ราคาก็อาจจะ drop ลงไปตามความหายากตามความนิยมของขนาดกระสุนนะครับ ก็ว่ากันไป นะ ข้อควรระวังนะครับของปืนรุ่นนี้ที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือปืนรุ่นนี้นะครับ เวลาเราเช็คกระสุนเนี่ย ว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงไหมปืนปลอดภัยไหมเนี่ยต้องกระดกลำกล้องดูเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ดึงสไลด์ดู ดึงสไลด์เพื่อให้กระสุนกระเด็นออกมาเหมือนกับปืนแบบอื่นๆ ที่ ทั่วๆไปอะฮะ เราดึงออกมาดึงสไลด์ถอยหลังกระสุนก็จะกระเด็นออกมาครับแต่ว่า Beretta 950 หรือ Beretta 21A ที่เป็นระบบลำกล้องกระดกเนี่ยเขาไม่มีขอหลังอะ ไม่มีขอหลัง เขาจะใช้แรงดันของปลอกกระสุนเนี่ยที่ยิงแล้วเนี่ยดันให้สไลด์ถอยหลังแล้วก็ ถูกตัวเตะปลอกดีดออกไป ฉะนั้นเวลาท่านเคลียร์ปืนนะครับกระดกลำกล้องเท่านั้น ดูว่ามีกระสุนไหมนะครับปลดซองกระสุนออกปืนถึงจะปลอดภัยนะครับใช้ดึงไม่ได้นะครับถ้าท่านใส่กระสุนไว้แล้วดึง เคลียร์ปืนเหมือนปืนอื่นกระสุนก็ยังอยู่ในรังเพลิงเหนี่ยวไกเมื่อไหร่ก็ ลั่นตูมเมื่อนั้นนะครับก็ ท่านที่มีปืนรุ่นนี้หรือว่าปืน Beretta โมเดล 21 หรือตัว โมเดล 30 32 Tomcat นะครับ พวกนี้ไม่มีขอหลังทั้งนั้นนะครับต้องกระดกลำกล้องดูอย่างเดียวเลยนะครับผม โอเคนะครับดูความสวยงาม ของตัวนี้มันสวยจริง นะครับก็ขอซื้อเขาแล้วนะเขาก็ไม่ <laughs> ขายเขาปืนมรดกนะครับ เก็บไว้มีคุณค่าทางจิตใจนะครับ เนี่ยสวยจริงนะ โอเคนะครับในคลิปนี้ก็มาแนะนำปืนที่ ค่อนข้างจะหายาก ในปัจจุบันให้ได้รู้จักกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับถ้าคลิปหน้าเนี่ยถ้าผมมีปืนตัวไหนเจอปืนตัวไหนที่น่าสนใจนะครับจะ ขอมารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นได้รู้จักกันนะครับเพื่อเป็น แนวทางในการ เลือกซื้อเลือกหานะครับเวลาเจอปืน มือสอง น่าใช้อะไรเงี้ยก็ หวังว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีปืนอะไรใหม่ มาแนะนำให้เพื่อน เพื่อนๆดูกันก็ รอติดตามดูนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ